สวัสดีครับ พี่น้อง ชาวไทยแฟนคลับผมนะครับ ก็อย่างที่ทราบกันนะครับ พรุ่งนี้ประเทศไทยจะมีข่าวที่ดีมาก ให้กับทั้งประชาชนนะครับที่มีปัญหาเรื่องซึมเศร้า ปัญหาเรื่องเบาหวาน ปัญหาเรื่องลดน้ำหนักไม่เป๊ะไม่ได้ ปัญหาเรื่องความเครียดนะครับ แล้วสิ่งที่ดีคืออะไรชาวนาเราจะได้ผลประโยชน์มากที่สุด
โทรศัพท์อยู่ที่คุณ
เพราะว่านี่คือ เศรษฐกิจไม่ธุรกิจใหม่กันแล้วกัน ที่จะนำมาให้ชาวนาไทยเนี่ย ได้แข่งขัน โดยที่ได้เปรียบ การแข่งขันอะไรก็ได้เนี่ยถ้าเราไม่ได้เปรียบนะอย่าทำเสียเวลา แต่วันนี้นะครับมี สุภาพบุรุษคนหนึ่งนะครับจะมาอธิบายให้ท่านฟัง ว่าประเทศไทยเนี่ยกำลังจะยืนบนเวทีโลก ด้วยความสง่างามแต่มากกว่านั้นคืออะไร เรารู้กันนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยเราจะเรียกว่า land of smiles คือเราเป็นประเทศที่มีรอยยิ้มเยอะ แต่เริ่มตั้งแต่คืนนี้นะครับเที่ยงคืนนะคืออีกราวๆ8ชั่วโมงเนี่ย7ชั่วโมงเนี่ยนะ นโยบายของท่านคนนี้นะครับ จะนำ รอยยิ้ม เรื่องสุขภาพมาให้ชาวทั่วโลกเลยครับตอนนี้ผมนั่งอยู่กับท่านสมศักดิ์ เทพสุทินนะครับ
สวัสดีครับ
ความหมายคืออะไรครับกระท่อมถูกกฎหมายสักที72 ปีเชื่อไหม72 ปี
78
78นะครับโทษที78 ปีนะหลังจาก กระท่อมถูกบอกว่าเป็นยาเสพติดและผิดกฎหมายเนี่ย แล้วพยายามแก้ไขปัญหาเนี่ย มา20 กว่าปีแล้วนะ ท่านสมศักดิ์ เทพสุทินทำสำเร็จ ภายใน20 เดือนเอง สำเร็จอะไรครับ สำเร็จในการที่เที่ยงคืนคืนนี้ กระท่อมปลดล็อกอย่างเต็มที่นะครับท่านสมศักดิ์ครับ
สวัสดีครับ
ท่านสมศักดิ์ช่วยอธิบายให้ทุกคนฟังนะครับว่า ตกลงนโยบายของกระทรวงยุติธรรมของท่านเนี่ย บอกว่ากระท่อมถูกกฎหมายเต็มประตูเนี่ยแปลว่าอะไรครับ
หมายความว่า เราจะปลูก เราจะซื้อ เราขาย เสรีนะครับไม่ผิดกฎหมายไม่ต้องขออนุญาต สามารถทำได้ทุกอย่างเว้นแต่ว่าเอาไปขายให้เด็กอายุต่ำกว่า18หรือขายในโรงเรียนขายในวัดขายให้หญิงมีครรภ์นะครับ ไม่สามารถที่จะทำได้แค่นั้นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของการส่งขายออกไปต่างประเทศก็ขออนุญาต แต่อย่างอื่นถ้าซื้อขายในประเทศจะขายไปทำอะไรกันแล้วแต่ก็ไม่ต้องขออนุญาตคือเสรีปลูก อยากปลูกมากก็ปลูกไปเลยจะปลูกน้อยก็ปลูกไปเลยนะครับพรุ่งนี้ปลูกเลยครับที่รอคอยมานานเคี้ยวได้กินได้เสรีทุกอย่างครับ
โอ้ท่านจริงเหรอเคยได้ยินอันนี้มาแล้วนะปีที่แล้วกัญชากับกัญชงเนี่ย ตรงอันนี้แตกต่างกว่ากฎหมายกัญชากับกัญชงยังไงครับ
ก็แตกต่างกันคือว่าเอาเป็นว่ากระท่อมเนี่ย นะมันทำได้ทุกอย่างนะครับท่านทำแล้วไม่ผิดกฎหมายคนที่อยู่ใน เรือนจำติดคุกอยู่เนี่ยก็จะต้อง ปล่อยตัวออกแล้วนะครับพรุ่งนี้หรือว่าคนที่กำลังจะถูกดำเนินคดีตรงตำรวจก็ต้องปล่อยทันทีในส่วนของการที่จะโดนคดีในช่วงของอัยการถึงศาลก็จะออกหมายปล่อยเพราะ กระท่อมไม่ผิดกฎหมาย นับตั้งแต่ ทุ่ม เที่ยงคืน
เที่ยงคืน คือ
เป็นต้นไปครับ
เอาไว้เที่ยงคืน1 นาที
เป็นต้นไป
เป็นต้นไป
ครับ
กระท่อมที่เคยผิดกฎหมายมา78 ปีเนี่ย
ครับ
ท่านทำให้มันไม่ผิดกฎหมายได้เนี่ยเพียงใน20 เดือนหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช้เวลา20 เดือนนะครับ
ท่านทำทำไมท่านถึงตัดสินใจทำให้กระท่อมมาถูกกฎหมาย
ผมดูแลในส่วนของราชทัณฑ์เนี่ยปัญหาแรกคือคนล้นคุก เราดูว่าคนล้นคุกเนี่ย มีอะไรบ้างที่ทำให้ล้นคุกก็เป็นพวกยาเสพติดอ่ะเป็นเรื่องใหญ่มีทั้งกระท่อมและอื่นๆมากมายแต่ว่าเราดูแล้วกระท่อมเนี่ย เป็น สิ่งที่ UN เขาก็ไม่นับว่าเป็นยาเสพติดอยู่แล้วเนี่ยเราก็ปลด นะครับเหมือนเรามีเสียงสนับสนุน แล้วปลดเลิกง่ายนะครับง่ายแล้วก็ทำได้ภายในระยะเวลา 20 เดือนเราก็ได้ในส่วนตรงนี้นะครับคนที่จะเดินพาเหรดเข้าเรือนจำเข้าคุกเนี่ยก็ยกเลิกไปนะในขณะนี้ก็มีผู้ต้องขังอยู่ 1,038 คนก็ถือว่า บุคคลเหล่านั้นเนี่ยไม่เคยทำ
คือ
ความผิดไม่เคยกระทำความผิด
งั้นนโยบายของท่านเนี่ยไม่ได้เพียงแต่ สร้างให้กระท่อมเนี่ย เป็นเศรษฐกิจใหม่ให้กับชาวนาแต่ช่วยคืนพ่อให้กับลูกแม่ให้กับลูกคือให้ครอบครัวกลับมาเป็นสมบูรณ์แบบได้เพราะคนที่ติดเรื่องกระท่อม ก็จะกลับมาสู่สร้างครอบครัวได้ใหม่ถูกต้องใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับถูกต้อง
ท่านครับครั้งนี้มันจะมีอ่ะพี่ 100% พวกที่ไม่เห็นด้วย ที่จะบอกว่าสิ่งที่ท่านทำเนี่ยเป็นดาบสองคมโอ้ยอะไรก็ไม่รู้กฎหมายอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวคนก็ติดยาเสพติดกันทั้งประเทศท่านตอบคนพวกนี้ยังไงครับ
คือวันนี้เนี่ยอะไรที่มันเป็นสิ่งเสพติดมากๆเนี่ยเราก็จะจัดการในรูปแบบอื่นเช่นเราออกกฎหมาย ยึดทรัพย์ตัดวงจรยาเสพติดนะครับใครที่เคยค้ายาเสพติด ที่ร้ายแรงยาบ้าเฮโรอีน ฝิ่นหรือต่างๆนั้นก็ จะถูกกฎหมายสำคัญในการยึดทรัพย์ย้อนหลัง10 ปีตรงนี้เนี่ยเราจะจัดการขั้นเด็ดขาดแต่กระท่อมเนี่ยในเมื่อUN เขาก็บอกว่าไม่ใช่ยาเสพติดก็เราก็คิดว่า
อเมริกาก็บอกไม่ใช่ยาเสพติด
ไม่ใช่ยาเสพติดเราก็ควรยกเลิกไปเราไม่อยากให้ บุคคลที่ ซื้อขายกระท่อมเคี้ยวกระท่อมเนี่ย มาถูกยึดทรัพย์อีกนะครับเพราะเราจะแยกผู้คนที่ออกจากตรงนี้ยาเสพติดที่ร้ายแรงก็จะต้องถูกเราดำเนินการอย่างร้ายแรงผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า คนที่ค้ายาเสพติดมา10 ปี จะถูกคิดคำนวณโดยกฎหมายที่เรียกว่า value based value based แล้วก็ยึดทรัพย์สินที่มีอยู่ โดยใช้คำว่า substitute asset หมายความทรัพย์สินทดแทน คุณค้ายาและคุณ เอาเงินยาไปใช้อย่างอื่นหมดนะแต่ว่าคุณมีทรัพย์สินหรือมีมรดกอยู่ เราก็จะยึดคุณนะครับ ถ้าหากว่าคุณยังไม่หยุดค้ายาเสพติดประเภท1 2 3 4 5นะครับ ที่ยังมีอยู่ในบัญชียาเสพติดอยู่ตรงนี้นะครับ
งั้น ที่
และใน การที่เราจะแก้ปัญหาคนล้นคุก เราก็ต้องแบ่งว่าของหนักของเบา ของเบาเนี่ยเราก็ปล่อย เราก็ยกเลิกเสียโดยใช้กฎหมายดำเนินการดังกล่าวนี้ครับ
งั้นวันนี้อยากให้ทุกคนเข้าใจนะครับท่านสมศักดิ์ไม่ได้ยกเลิก ยาเสพติดที่เป็นสิ่งที่ทำร้ายสังคมแต่ท่านได้ยกเลิกกระท่อมที่ UN แล้วใช่ไหมครับท่านที่อเมริกาที่ไม่รู้กี่ประเทศเขาบอกไม่เป็นยาเสพติดแต่ต้องมีคนทำผิดเนี่ยโดยที่กฎหมายเนี่ยมัน78ปีแล้วอ่ะ
ใช่ครับ
วันนี้ไม่ต้องผิดกฎหมายแล้วและที่ดีสุดคืออะไรนำเงินมาให้ชาวนาเพราะอะไรครับ เพราะว่ากระท่อมเนี่ยประเทศไทยได้เปรียบจริงรู้กันไหมครับว่ากระท่อมเนี่ยปลูกได้ดีเนี่ยเพียง3ประเทศเองไทยมาเลอินโดอเมริกาปลูกไม่ได้นะกัญชงกับกัญชาเนี่ยเขาปลูกกันได้ทั่วโลกนะงั้นนอกจากจะ ลดภาระให้กับสังคมในการที่เราคนที่เขาไม่ได้ผิดเนี่ยยาเสพติดเนี่ยเข้าคุกเนี่ยวันนี้ก็คือนำธุรกิจไปนะครับช่วยย้อนหลังให้ทุกคนฟังนะทำไมกระท่อมถึงกลายเป็นยาเสพติดขึ้นมาโดยที่เมื่อก่อนไม่เป็นนะครับ
เมื่อ 2486 ขณะนั้นรัฐบาลขาดเงิน ก็เลย ให้ ตั้งโรงฝิ่นนะให้คนเสพฝิ่นและเก็บภาษีฝิ่น ของคนเสพฝิ่น แต่ปรากฏว่าคน ไทยสนใจกระท่อมมากกว่าฝิ่นก็เลยออกกฎหมาย ให้กระท่อมเป็นยาเสพติดที่ไม่สามารถขออนุญาต เสพเคี้ยวได้นะครับ นับตั้งแต่วันนั้นน่ะกระท่อมก็เลย ถูกปิดนะ2486นะครับเพราะรัฐบาลต้องการเงินภาษีฝิ่น ให้เสพให้ สูบฝิ่นได้แต่ไม่ให้เคี้ยวกระท่อมแต่วันนี้เราไม่มี ยาเสพติดที่ชื่อกระท่อมอีกแล้วนะครับถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจปลูกส่งขายออกต่างประเทศได้ขายในประเทศไทยได้แต่การขายไปต่างประเทศก็ขออนุญาตนิดนึงนะครับอย่างเดียวอย่างอื่นไม่ต้องเลยครับแล้วห้ามขายให้เด็ก เหมือนบุหรี่เหล้านะครับห้ามขายในโรงเรียนห้ามขายในวัดห้ามขายให้หญิงมีครรภ์ ก็เป็นข้อกำหนดง่ายๆตรงนี้นะครับ ก็คิดว่าพี่น้องประชาชนจะมีความสุขครับถ้าหากว่า ใครที่จะทำเป็น ธุรกิจนะครับเรื่องการซื้อการขายในประเทศก็ไม่ต้องขออนุญาตครับ
แล้วคุณสมบัตินะครับท่าน ที่ทำให้ท่านอยากให้ประชาชนได้ผลประโยชน์เนี่ยท่านมองคุณสมบัติของกระท่อมอะไรที่จะเป็นผลประโยชน์กับสังคมมากที่สุด
อย่างกระท่อมเนี่ยคือมันประโยชน์มันมีหลายอย่างนะครับกระท่อมเนี่ย เคี้ยวไปแล้วกินไปแล้วเนี่ยมันจะไม่มีเรื่อง ไม่มีชกต่อย นะจะขยันนะครับขยันทุกอย่าง
จะขยัน จะขยัน
ถ้ากลางคืนก็ นอนหลับดี
อ๋อโอเค
อากาศเย็นๆแต่ว่าถ้าอากาศร้อนเนี่ยสู้งานสู้การนะครับ
อืม
อดทน นะครับอดทนขยัน หมั่นเพียรก็คือกระท่อมนะครับไม่ได้ขี้เกียจเลยคนที่ เคี้ยวกระท่อมเสพกระท่อม มีไมตาจีนีนนะครับไมตาจีนีนในสารที่อยู่ในใบกระท่อมเนี่ยมันก็คือ คุณสมบัติของมอร์ฟีนนะครับแต่ว่า มัน แรง กว่ามอร์ฟีน 5-8 เท่า ในสารไมตาจีนีนและสารชูกำลังก็คือ 7-ไฮดรอกซีนะครับเครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยผมคิดว่าบริษัทเครื่องดื่มชูกำลังก็จะหันมา ผนวก
แปลว่ากระท่อมนี่ช่วยเรื่องเจ็บปวดได้ดีมากเลยครับท่าน
ดีกว่ามอร์ฟีน
อ๋อแต่ไม่อันตรายเหมือนมอร์ฟีน
5-8 เท่า ไม่อันตรายนะครับไม่อันตราย
แต่ท่านเคยบอกเลขหนึ่งว่าถ้าประเทศไทยผลิต
มัน
กระท่อมได้เนี่ยแล้วมาแทนมอร์ฟีนได้เนี่ยเงินจะเข้าประเทศเป็นแสนแสนล้านเลยใช่ไหมครับ
คือในขณะนี้มหาอำนาจ4ประเทศสหรัฐอเมริกาอังกฤษฝรั่งเศสและออสเตรเลียเนี่ย ผลิต มอร์ฟีนขายออกมาเนี่ยประมาณ500,000 ล้าน นะเป็นเงิน500,000 ล้านแต่ถ้า กระท่อมเนี่ยมันมีฤทธิ์เดชมากกว่ามอร์ฟีนอีกอ่ะ ผมก็คิดว่ามันก็ไม่ควรไปเอาจาก พืชสารอื่นนะประเทศไทยเนี่ยมัน เป็นสิ่งที่น่าสนใจที่เราจะพัฒนาไปสู่จุดนี้ได้เนี่ยครับมันต้อง เดินไปสู่ ธุรกิจนะครับ แห่งความ เจริญเติบโตแล้วก็ยุคของเศรษฐกิจพืชธรรมชาติดังนี้เนี่ยผมว่าประเทศไทยเหมาะนะครับและเราจะเดินไปได้
งั้นผมขอคำถามสุดท้ายเลยครับท่านเขาพยายามแก้ไขกันมา28 ปีแล้ว
78
ไม่78โทษทีนะครับ
ครับ
ทำไมท่านทำได้ภายใน20 เดือนนะ
ผมได้ศึกษานะครับแล้วก็เห็นความตั้งใจของ ประชาชน ของสส
มีสสมาผลักดันท่านด้วยใช่ไหมฮะ
มาร่วมแรงร่วมใจกันนะครับการร่วมแรงร่วมใจกันเนี่ยเรา ไม่คิดว่าตัวเราคนเดียวที่เป็นพระเอกนะครับให้ความสำคัญกับทุกฝ่ายผมคิดว่ามันเดินได้นะครับ
โอเค
ให้ความสำคัญกับผู้คนที่เข้ามาช่วยและรณรงค์นะครับในการดำเนินการ
ก็เที่ยงคืน1 นาทีนะครับท่านเขาดาวกันเลย จะเป็นประวัติศาสตร์ให้กับเมืองไทยนะครับจะเป็นประวัติศาสตร์ให้กับเมืองไทยขอบคุณท่านสมศักดิ์มากนะครับตอนนี้เรามาถึงเมืองตรังนะครับ ท่านก็จะมาเปิดกิจกรรมที่นี่นะครับเพื่อให้ชาวตรังเนี่ยได้ปลูก นะครับได้ปลูก กระท่อมนะครับ
ครับ เดี๋ยวขอคุยแป๊บนึงมาถึงอีตังบุรี
โอเคเดี๋ยวกำลังลงนะครับ
มันมีดีตังเลยแต่เดี๋ยว
เดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศนะครับของงานนะครับในเมืองตรังนะครับที่เราได้มากัน นะครับนี่นะครับ มีชาวตรังมาต้อนรับท่านอย่างเยอะเลยนะครับ เพื่อเขาดาววันปลดล็อกนะครับ ผมขอ แนะนำนะครับท่านสส ครับช่วยแนะนำตัวเองหน่อยได้ไหมนี่คือปีดาคนหนึ่งของกระท่อมนะครับท่านสสด้วยอธิบายให้ประชาชนฟังหน่อยว่าทำไมท่านถึงอยากทำกระท่อม
ครับ ครับ
ขอแนะนำตัวเองก่อนเลยครับ
ครับสวัสดีครับผมสสสรรพจน์สุขศรีเมืองนะครับนครศรีธรรมราชเขต2ปากพนังหัวไทรเชียรใหญ่ครับ
ทำไมท่านสมศักดิ์ถึงเรียกพี่ว่าปีดาของกระท่อมของเมืองนคร
ครับอาจจะเป็นเพราะสาเหตุหนึ่งที่ลุ่มน้ำปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นต้นกำเนิดของการปลูกกระท่อม
ขณะนี้ประธานในพิธีท่านสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและคณะ
ที่มีพื้นเยอะที่สุดในประเทศไทย แล้วก็ผม ได้มีส่วนร่วมในการผลักดันต่อจากคนที่เคยเสนอให้ปลดล็อกกันมากว่า
ได้เดินทางมาถึงแล้วเพื่อให้เกียรติและแสดงการต้อนรับพี่น้องทั้งหมดตรง
30 ปีนะครับ
ขวาซ้ายหัน
ในยุค นี้ในยุคปัจจุบันนะครับตั้งแต่วันที่ 5 พฤศจิกายน 2561 แล้วก็ ที่วัดมหิสรารามอำเภอปากพนังและวันนี้คือมาตอกย้ำว่าวันนี้เราทำสำเร็จแล้วครับในยุครัฐบาลของ
ในฐานะที่ท่านก็คลุกคลีกับกระท่อมมาหลายปี
ครับ
จนถึงมาเป็นสสจนผลักดันอันนี้สำเร็จภายใน20 เดือนเองนะ
ครับ
วันนี้ท่านรู้สึกยังไงที่ท่านสมศักดิ์ เที่ยงคืน1 นาทีเราจะปลดล็อกแล้วเนี่ยท่านรู้สึกยังไงส่วนตัวเลย
ครับผมก็รู้สึกดีใจนะครับดีใจมากแทนพี่น้องประชาชนคน
พี่น้องเชิญนั่งครับ
ภาคใต้โดยส่วนใหญ่ที่ปลูกกระท่อมนะครับแล้วก็ไม่ต่างอะไรกับที่ พี่พงศธรหรือว่าแข้งลั่นทุ่งที่ก้มลงกราบผมก็นั่งแทบไม่ทันเพราะดีใจเขาต่อสู้กันมา
ต้อนรับท่านประธานและผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ สู่โครงการสร้างการรับรู้วันปลดล็อกพืชกระท่อม
25 ปีเต็มๆเฉพาะ ส่วนของคุณเด่นหรือแข้งลั่นทุ่ง
ณวัดหัวถนนตำบลนาพระ
แล้วคนอื่นก็เช่นกันแต่ไม่ได้มีสิทธิ์เรียกร้อง
อำเภอเมืองจังหวัดตรังในวันนี้
ไม่ได้เป็นยูทูบเบอร์
กระผมดาบตำรวจสุทธินัทเช่งรอดผู้บังคับหมู่ฝ่ายอำนวยการตำรวจภูธรจังหวัดตรัง
เหมือนกับท่าน พี่เด่นนะครับตรงนี้ผมเชื่อว่าเขาดีใจกันทั
ขออนุญาตทำหน้าที่พิธีกรดำเนินการครับ
้งประเทศทั้งภาคใต้นะครับ
วันนี้เป็นความยินดีของพี่น้องในจังหวัด
นโยบายของท่านสมศักดิ์หรือของท่านสสที่ผลักดันให้มาถึงวันนี้ได้นะครับ
ตรังและจังหวัดพัทลุง
จะเป็นผลประโยชน์กับชาวใต้ยังไง
3 ชุมชนและพี่น้องในชุมชน
ครับตรงนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับชาวใต้หนึ่งละอันดับแรกคือไม่ต้อง
มากมายที่อยากจะมาร่วมยินดีในวันอันสำคัญวันนี้ แต่ทางคณะผู้จัดนะครับโดยเฉพาะท่านเลขาธิการ
เสี่ยงกับการโดนจับ นะครับที่โดนจับโดนปรับเป็นใบละ
คณะกรรมการสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดท่านได้
นะครับแล้วไม่ต้องเสี่ยงกับการ
เน้นย้ำให้จัดในรูปแบบของ
ที่ต้องไป ลักลอบกันมานะครับส่วนหนึ่งก็คือ
การป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด
ต้องนำเข้าจากมาเลเซียแล้วมากินมาใช้
-19 นะครับก็เลยมีตัวแทนชุมชน
แทนที่จะได้รายได้กับชาวบ้านแต่ไม่ได้แต่ได้กับมาเลเซียต้องนำเข้าแถวนี้
เดินทางกันมาร่วมในกิจกรรมวันนี้ครับ ในส่วนของ
จะกลายเป็นพืชเศรษฐกิจของพี่น้องชาวไทยชาวภาคใต้ครับ
ท่านประธานนะครับ
แล้วคนไทยทั่วประเทศที่ไม่ได้อยู่ใต้จะได้ผลประโยชน์ยังไงครับ
ต้องขอกราบขอบคุณที่ท่าน ตั้งใจและก็เดินทางมา
ได้ครับเพราะตอนนี้เองเนี่ยท่านอย่าง
ในวันสำคัญวันนี้ครับขอให้พี่น้อง ได้
คณะกรรมาธิการอย่างท่านพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานเองก็ตอนนี้ทางภาคเหนือก็ต้องการ
ปรบมือต้อนรับท่านสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมครับ
นะครับต้นพันธุ์ของพืชกระท่อมนะครับที่อีสานตอนนี้ก็ต้องการต้นพันธุ์ของพืชกระท่อม
ในคณะของท่านครับยังมีท่านวิชัยชัยมงคลเลขาธิการปปส.ครับ
แต่เมื่อใดที่มีตลาด อย่างชัดเจนนะครับอย่างคุณทอมมีตลาดอเมริกานั่นแหละครับ
ท่านต่อไปครับท่านจุลภาสเครือโสพลทีมงานของรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมครับ
ก็จะ เดินทางไป นะครับ ให้กลายเป็นพืชเศรษฐกิจได้เต็มตัวครับ
แต่ที่ท่านมองตอนนี้ก็คือว่าเมืองนครเนี่ยเป็นเมืองที่ช่วยแก้
ครับลำดับต่อไปท่านวัน
ครับ
การซึมเศร้าให้กับประชาชนได้เลยใช่ไหมครับ
ชัยวณิชพันธ์คณะที่ปรึกษารัฐมนตรี
ใช่ใช่ใช่ครับ
โอเคขอบคุณมากท่านสสครับเดี๋ยวเราไปดูในงานกันนะครับ
ว่าการ
ก็นี่คือบรรยากาศของงานนะครับ ที่เรามา
ท่านต่อไปครับท่านสนพุทธสุขศรีเมือง
แถลงที่เมืองตรังนะครับการ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 2 นครศรีธรรมราชพรรคพลังประชารัฐครับ
ปลดล็อกกระท่อมอย่างถูกกฎหมายนะครับให้ดูนะครับวันปลดล็อกกระท่อม
ครับอีกท่านหนึ่งที่มาพร้อมกับคณะของท่านประธานด้วยนะครับก็คือท่านทวีสุรบาล
ก็อย่างที่บอกนะครับ
กรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับ
เอาให้ชัดเจน เที่ยงคืน1 นาที เที่ยงคืน1นาทีของวันนี้คืนนี้หรือวันที่ 24 กระท่อมถูกกฎหมายเต็มประตูกระท่อมถูกกฎหมายเต็มประตู
ในส่วนของจังหวัดตรังครับวันนี้ท่านพ่อเมืองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังได้ นำหัวหน้าส่วนราชการต่างๆได้มาร่วมต้อนรับนะครับพี่น้องปรบมือให้กับท่านจตุศักดิ์เพ็ญโสภณครับผู้ว่าราชการจังหวัดตรังครับ
ปลูกได้ กินได้ ขายได้ เพียงมีอยู่ 2-3 กฎนะครับถ้าขายต่างประเทศต้องขออนุมัติ ถ้าห้ามขายให้เด็ก
มีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนายไพบูลย์โอวาทครับ
ห้ามขายผู้หญิงที่มีครรภ์ แต่นอกจากนั้นแล้วคือถูกกฎหมาย
นะครับ
เป็นประวัติศาสตร์ครับกฎหมายถูกกฎหมาย
พันตำรวจตรีสันทัดวินสนผู้บัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดตรังครับ
พยายามร่างมา 78 ปี คราวนี้สำเร็จภายในเพียง 20 เดือนก็ใครมีคำถามอะไรเรื่องกระท่อมนะครับใครอยากปลูกนะติดต่อผมมาได้นะเดี๋ยวเราจะแนะนำให้ทุกอย่างนะครับ
นายพงศธรธรรมชาติผู้อำนวยการปปส.ภาค 9ครับ นายภักดีแก้วเนียมผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดตรังครับ
กระท่อมพืชเศรษฐกิจใหม่
นายสราวุธธนาเจริญสกุลนายอำเภอเมืองตรังครับ
ของประเทศไทย ที่ถูกกฎหมาย แล้วก็ไม่ต้องไปปวดหัวกับ
และนอกจากนั้นก็หัวหน้าส่วนราชการต่างๆเช่นท่าน
อะไรเพราะปลูกได้เลยไม่เข้าคุกกันแล้วครับขอบคุณมากครับ
ผู้การจังหวัดท่านปลัดจังหวัด นะครับ